พ้ชาลอดมาแล้วว่าิฮ้ย <ś les> เอาาลอดสวัสดีค่ะขอเลิกกดติฟังเลยอ่ะ,ะำกำลังจะกินกล้วยบวชที <ś les> <ś les> อ่ะเว้ยแล้วพี่ฝ่ายยิ้มกว้างเลยขนาดนั้นก่อน <ś les> เลือกมุ้งน่าเอกวันนี้ไปยืนหน้าเอกพี่ถึงชาลลอดใช่จังอืมันย้อนแสงอ่ะชาลโหลไปกับผมตรงไปที่อเราบอกชาลลอเป็นกล้องหน่อยลูกทุกคนต้องใจเย็นๆได้ ผมลงกะทิเรียบร้อยอยากพะโลบวชชีมีคนบอกว่าอยากกินพะโลบวชชีไม่มีไลฟ์ไหนที่จะไม่แกงจะไม่พูดถึงลูกลูกสาวสุดที่รักของหนูพี่แป้งคุณอยากมาดูกระต่ายที่ห้องไหมคะเออโอ้ยยังไม่ค่อยเห็นเลยยังไงกระต่ายจริงไหมจริงแต่ว่าน้องอยู่กรุงเทพคะ่ะเขาอายุที่ เอาอายุยี่สิบห้าหนูต้องเป็นน้องทำไมหนูเรียกคือคนพี่หมดเลยเคาร์ลอตใช้ไวไฟว่าแตงฝุ่นใช้ไวไฟหรือใช้เน็ตใช่ใช้ไวไฟอยู่ว่าต้องเปลี่ยนเป็นเน็ตหรือเปล่าชาร์ลอตนาอดหรือช้อนเอ่ย หลอดู n d o v e ไม่มีช้อนอ่ะหลอดซูชิเห็นออตเราตล้มชิชิอแน่ยหนูวันนี้หนูล้มตกบันไดมาค่ะเอาลูกทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเจ็บไหมล่ะหนูลื่นอ่ะลื่นชั้นเดียวแล้วหนูก็ลงไปนั่ง แล้วก็มันก็ไปมันก็ไปขูดกับไปตรงอะไรนะผนังข้างๆอ่ะลงรักชาลอดไม่ได้พี่ฟ้ารักแล้วจริงหรือเปล่าคะคุณฟ้าว้าวไม่ได้ฟ้าเขาแบบกับใครนะแคเรน่าใช่ไหมอิ้ยรู้ด้วยยังไงดีนะ คูอได้ไหมเพราะแวนเก่าชอนเราเป็นเด็กแวนไฮโซออใช่รู้ได้ไงอ่ะเอามีคนคอมเมนต์มานะก็ตอนชอบขับตรถไทเฉยๆเพราะว่ายังขับรถยนต์ไม่ได้อ๋อแค่ข่าวค่ะทุกคนไม่ได้เป็นเด็กแวนหนูแค่ชอบขับมอเตอร์ไซค์เพราะว่าหนูชอบออกไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนๆแค่นั้นเองถ้าหนูได ยังอายุไม่ถึงมันก็ผิดกฎหมายใช่ไหมคะทุกคนเห็นไหมมาริมาใช่ไหมเป็นคนเ่าเรื่องนี้เริ่มแล้วหรอเริ่มเลยมริมาสะเลแรงมากพี่ฟ้าไม่เอาละไม่รักคนเจ้าชู้แล้วไม่อยากเจ็บกดแหมยังชวนแป้งฝุ่นไปดูกระต่ายอยู่เลยนะเราอะ แ้งฝุ่นไม่เคยเห็นไงอ่ะไม่เคยคุยกันเลยใช่ไหมใช่ใช่เลยไม่เคยคุยเลยไปพอลวายีก่อนห้องไม่ได้ก็ให้ทุกคนเลยเจ็ดสิบเจ็ดปาทมาดูกระต่ายที่ห้องหนูต่อคิวเลยค่ะมาทีละคนค่ะไลฟ์นี้มีคนหลายใจอ่ะไลฟ์นี้คือมีคนแบบมีคนเจ้าชู้ตัวย่อฟ้าตัวย่อ all for อิงฟ้าค่ะอืมตัวย่อคนก ชันค่ะเอางี้ที่ฉันเป็นพยานอักมีอันไหนบ้างที่พี่เตยจะไม่หวีผมคือเป็นเมอร์เมดใช่ไหมหรือยังเท้าชูค่ะคีณชาเห็นไหมไฮจีไม่อยู่เนี่ยชาร์ลอตแทวพาวเห็นไหมไม่เกี่ยวเลยเพื่อนกันปัญหาตัวเมื่อกี้แต่พอเสร็จพัตเตอร์อยู่ตรงนี้ได้แหละ มันได้แหละมาได้ยังไงไม่เอาลูกหรือเลือดไหลอย่าอย่าเห็นไหมทุกคนต้องช่วยพี่ใช่ออเไปแบบกลมกลุบแบบกินข้าวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ว่างกันไหมว้าหนุ่ปกรุงเทพสิบแปดห้าทุ่มห้าทุ่มเหรอคืนหรอเธอ อ๋อพวงนี้หบหลยเข่ามากนางสาวนามสกุลมิสแกนหาวันว่างยากมากจริงๆนะปกติเราชอบไปนั่งแบบนั่งชิลนั่งอะไรอย่างงี้ปะนั่งนะนั่งบ่อยอยู่นะพุ่งนี้เลยเริ่มพร้อมสมเดเริ่มพร้อมสมเด ก็คือทุกคนในไลน์พวกคือตานะอย่ากดูอ้าซ้อมจริง <c oughs> อะไรนะ,ระมาวันไหนไปตึกสิบแปดกลางคืนสิบแปดหรอวันศุกร์ป,ปะรู้ว่าจะเลื่อนตั๋วดีนะอ <c oughs> ุยรีตลอดมีแหละจริงๆนะมาเร็ว <c oughs> อื <c oughs> อหือตนที่เท่าไหร่ครับ พรุ่งนี้ค่ะเลื่อนตัวเลยเร็วชาลอดความฮักมันเรียกหาเธอขนาดนี้แลวว้วอ่ะเตอเธอชมเก่งมากจริงจริงหรอไม,ไม่เก่กจะพูดปากมันว่างเฉยๆนูอยู่ใช่สุดเลยตองหนึ่งเยูืเูเกต็ตรูอยู่แจ้งวัฒนะนูอยู่แจ้งวัฒนะ ารามสองไกลกว่าไหมดูไปฟังไนะอพะโล้สองไปบ่อยมากจริงเหรอไม่ไกลเจงวะแค่คหน้าปักสอยจริงๆรใช่ถ้าใครขับไม่ไหวก็นอนห้องพี่ฟ้าก็ได้ใครก็เจาะจงเลยพี่ฟ้าเจาะจง ใครก็เจาะจงเลยพี่ฟ้าเจาะจงจบที่ไลฟ์นี้ของทุกคนอ่ทุกคนโอเคก็ okay. ไปได้พาลอดยังไงไม่อยาไม่อยากไปไม่อยากไปห้องพี่ฟ้าอยากพี่ฟ้ามาป่าเดีเข้าไปห้องไ,ได้นอน เข้าไปห้องได้นอนแตะเมาม่อยกันทั้งคืนไงอ๋อไม่ต้องรีบพูดป๊บเลยได้นอนใจเย็นอืนี่เราคนบอกเตยชงเก่งเตยก็พูดไปตามเนื้อผ้านั่นแหละค่ะเตค่ะเงียบเขาบอกว่าพอไฮดี้มาชารลอตก็จะเงียบ <c oughs> มาหรอไม่ uh ใครเพื่อนการทุกคนอ่ะชอบจีนไม่ได้เป็นไรกันเลยอืมตลอดไม่ขึ้นแล้วหรอไม่ขึ้นแล้วหรอขเรอ <c oughs> อขาบอกว่า ตลอดไม่สดพาหลอดเช็ดเข้าไปคนบอกพีใ่ใจเขาใจเราคูบอสูสู่ทั้งหลายตลอดใส่ผ้ากันเพื่อนไม่ใช่เป็นผ้าเน่าหนูค่ะด,ดีแ,แ,แ,แหละปิดแหละเพราะว่าเสื้อเรามันโป๊ห่วงแหละอุยมีคนเจ้าชูในไลฟ์อีกแล้วปะ ตัวย่อเอิมอิงฟ้าค่ะย่าหลอดง่วงแล้วหรอมีคนบอกหลอดง่วงแล้วจังหนูฟังอยู่หนูแค่แบบจิตตาถิ่ๆชอบหลอดทำไมสวยจังรู้ตัวแหละ <laughs> าลอดเมือ่อ,อไหร่จ้เมื่อไหร่จะอะไรนะคะเมื่อไหร่จะหยุดน่ารักคะโอ้บ้าไม่จริง <c oughs> แป้นฝุ่นมีแฟนยังไม่มีอยู <c oughs> ่ยี่วันนี้ก็ถามคุณมาตกใจเป็นปไม่มีมีมปีประสบการณ์<อ>ไหมลรา มีฟีลแบบว่าป้ปปี้เลิฟแบบชอบเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็แบบน่ารักเราก็แบบว่าฟีลแบบเด็กน้อยอินโนเซนต์แบบยังไม่เข้าใจแบบเรื่องผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรามีความรู้สึกว่าแบบเออคนนี้น่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวอมยิ้มทำไมอ่ะพี่สาวอมยิ้มทำไมอ่ะอี่สาวมันเจ้าชู้มาค่ะ มีคนเ <คน S 2> จ้าชูกันแม่พี่อ,อ่านคอมเมนต์ทุกอันแต่แค่แบบไม่ได้เออไม่ได้นี่ไงแล้วบางทีแบบคอมเมนต์บางอันมันมันน่ารักดีก็เลยองยิ้มพี่ถามนะเพราะว่าพี่อยากรู้ว่ายุคคนสมัยเนี้ยผู้หญิงสมัยเนี้ยอืมแบบมันเปิดกว้างเรื่อง LGBTQ หรือ,อยังเพราะอย่างพี่เพื่อนพี่ที่ไม่น่าจะเป็นกลุ่ม LGBTQ ที่เป็นนางงามอะ่ะก็เป็น โดยที่แบบดกปุ่มพี่อเวลาไปเที่ยวกันอะไปกันประมาณห้าหกคนใช่ไหมผู้หญิงแต่จะเป็นลุกแบบแรงๆดูเป็นผู้หญิงแรงๆเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยพอทุกคนเมาไม่มีใครจีบผู้ชายหรือผู้ชายมาจีบไม่มีใครสนแต่จีบผู้หญิงหมดจริงจีบผู้หญิงโต๊ะนู้นนั่งมาอะไรกันอย่างเงี้ย เลาะมาเลยกันจริงอ่าเข้าใจได้เจอบ่อยอันนี้คือเจอไปเที่ยวก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองอยู่ในกลุ่ม lgbtq อืมนิดาชัวใช่เอาแล้วหนึ่งก็ <c oughs> ไมรู้ละ <c oughs> จริงเ,เป็นนี่จะเล่าใฟังนะพวกเที่ยวกันใช่ปะใช่เลยนะมันผู้ชายที่แบบว่า อขอขอชนแก้วได้ไหมครับแล้วก็จะมาขออยู่โต๊ะด้วยแบบมาขอแบบขอยืนตัวสาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพวกพี่จะเป็นฟิลแบบว่าถ้าใครจะพาผู้มาที่โต๊ะต้องถามกันก่อนเพราะว่าพวกพี่จะเป็นฟิลแบบว่าถ้าไปเที่ยวคือไปเที่ยวจะต้องแบบต้องเต้นต้องสนใจกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ใช่ปะพอผู้ชายมาก็จะเป็นฟิลแบบไอน,นิดาไม่มีโต๊ะยืนหรออย่างงี้เลยนะ <c oughs> จริงแต่ถ้าเป็นผู้ ไม่ว่าต่อยอทุบเออเออรอดช่อืมก็จะเป็นอิวแบบสนุกสนุกกันบางคนอาจจะมองว่าผู้หญิงเวลาไปเที่ยวจะต้องแบบไปหาผู้ชายจะต้องแบบอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือแบบไม่ใช่ไปสังส<า>รรค์ก,กับเพื่อนผู้หญิงด้วยกันเอง บางทีแค่อยากไปเที่ยวแบบนั่งนั่งมองมอยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่จ้เป็นจะต้องแบบไปเที่ยวแล้วแบบเป็นผู้หญิงไม่ดีไม่ชอบเลยผู้หญิงอยู่บ้านเป็นผู้หญิงไม่ดีได้พอใจใช่ปหมเออไปเออมันขึ้นมันขึ้นเล่นเย็นอังั้นเพราะฉะนั้นัแล้วอืมต้องนัดแล้วหนึ่งกรุ่มก็จะบอกว่าถ้าไปเที่ยวอะพวกสนุกมากเรื่องจริงวันไหนเลยวันไหนดีกว่า อะไรนะหลังบ้านอย่าอย่าบอกใครอย่าบอกใครบอกใครไปแบบแ,บบแบบอบๆวยพรอย่างหนักผู้หญิงบางคนดูบางคนก็คือเต้นแบบไม่ใช่เต้นยัว,วผู้ชายนะแต่คือเต้นเพราะว่าสนุกเ,<ท>เต้นผู้พี่คือเต้นก็คือเต้นกันแบบขอพื้นที่ด้วยค่ะหมัอนเขี้ยวชาลสอยู่หัว แหลมา้ามาอยู่หัวสาต้อวัดพื้นไปเที่ยงคืนต้องนัดอิงฟ้าสี่ทุ่มเกียดจริงเหรอพีอิงฟ้าขนาดนั้นเลยเหรอไปที่เป็นคนไปก่อนเสมอร้านไหนแค่บอกมาเดี๋ยวเดี๋ยวโทรโทรจอง คุณชาสินสอดแพงไหมคะเอ่เอร้อยล้านค่ะค่ะ<า>ได้เลยค่าค่าสินพ้าหนีเี่เาขาพานอีกแล้วทุกคนอืมคอมเมนต์ชาลอตเยอะมากจริงๆนะเนี่ยจริงจริง,รงแต่หนูไม่เห็นเลยอ่ะทำไมอ่ะ <laughs> ที่สาวๆก็หลุดที่ฟาใส่โดนไฟนอลได้เลยที่ฟาลาตีแล้วก็คือเดินเกมเดินชุดลาตีเออชอบโดนเพื่อนแซวเวลาเจอว่าต้องแต่งหน้าขนาดนี้อคือบางทีอ่ะเราอ่ะสำหรับเราอ่ะมันไม่ได้หนาไงแต่กับเพื่อนคือมึงต้องตดขนตาขนาดนี้เลยเหรออะไรอ่างเงี้ยเอ็นดูช้า ทุกคนเรามาอยู่ขอยชา์ลอตกันตอนนี้เตยชา์ลอตอยู่ช่องไหนหนูอยู่สองแล้วก็ตรงเนี้ยคือชารลอตใช่ไหมสาวสาวพี่ฟ้าจะหลบดขอมาใหม่นะได้จะได้เห็นคอมเมนต์เดี๋ยวหนูบายบายก่อนนะรอไปดูกันต่ายพี่ชาลอตนะคะยินดีต้อนหลับ Au! <laughs>